สวัสดีครับ ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่เรียกว่าไม้ประตูผีนะครับ เป็นต้นพญาสัตบรรณนะครับ ที่กิ่งมาทาบกันเองโดยธรรมชาติทำให้เรามองแสงเห็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่สำคัญคือต้นพญาสัตบรรณต้นนี้นะครับ ขึ้นอยู่ที่ประตูผีจริง ๆนะครับ ขึ้นอยู่หน้าเมรุ ของวัดแห่งหนึ่งนะครับ เป็นต้นไม้ที่ตามตำรานักแสวงหาสร้างวัตถุมงคลนะครับ อันนี้จะเป็นไม้ประตูผีแค่กิ่งเดียวนะครับ กิ่งที่แยกออกไปไม่ถือว่าเป็นไม้ประตูผีนะครับ นี่นะครับ ผมไปที่ไหนก็จะสังเกตไม้ต่างๆนะครับ อันนี้กิ่งเขาจะมาทาบชนกัน อย่างที่เห็นอย่างนี้เลยนะครับ ชนกันเป็นไม้กิ่งเดียวกัน กิ่งที่อยู่เหนือนี้นะครับ ทั้งใบทั้งกิ่งนะครับ สามารถเอาไปทำวัตถุมงคล ไม้ประตูผีถือว่าเป็นไม้ทนสิทธิ์ชนิดหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับใช้ สร้างวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางนะครับอันนี้นะครับ มีโอกาสนะครับ ถ้าไม้ต้นนี้มีการตัดหรือการอะไรนะครับ ผมก็จะเอาไปฝาก ครูบาอาจารย์ที่ผมนับถือนะครับ ต้นนี้ขึ้นอยู่หน้าเมรุเลยนะครับ อันนี้เป็นประตูผีแน่นอนนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กลางป่ากลางเขาอะไรนะครับ นี่ไม้ประตูผี FC ที่เจอไม้ลักษณะนี้นะครับ สามารถโพสต์ลงเฟซ ในพื้นที่เดียวนะครับ เมื่อตัดเมื่อไหร่นะครับ นักสร้างวัตถุมงคลก็จะไปติดต่อคุณเองเลยนะครับนี่ ป่าช้าวัดนี้มีไม้ประตูสีสองต้นนะครับ อันนี้เป็นต้นพญาสัตบรรณนะครับ น่าจะเป็นต้นสุพรรณิกาถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่นะครับ มีแสงลอดอย่างที่เห็นนี่นะครับ สามารถมองอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ต้นไม้ขึ้นมาคนละกิ่งจากด้านล่างเลยนะครับ นี่ ต้นกิ่งตามตำรานะครับ นี่ ส่วนใหญ่ถ้าจะเจอไม้เป็นไม้ประตูผีนะครับ เราเจอในส่วน ต้นโพต้นไทรนะครับ แต่ต้นนี้ต้นเป็นต้น พญาสัตบรรณนะครับ ใบทั้งใบทั้งอะไรที่ร่วงโรยนะครับกิ่งที่แห้งนะครับ สามารถเอาไปทำเป็นประหลัดขิก เป็นวัตถุมงคลได้นะครับ อันนี้เป็น ไม้ประตูผีที่ขึ้น อยู่หน้าเมรุเลยครับ นี่นะครับ มีโอกาสนะครับจะ ตัดไปฝากอาจารย์ หลายๆท่านที่ผมรู้จักนะครับ ขอบคุณ EFC ที่ติดตามนะครับ